สวัสดีครับผมพัดกำแพงเพชรครับและนี่คือรายการเกษตรนาโน รายการที่นำสาระมาต่อยอดทางความคิดเพื่อพัฒนาชีวิตชาวเกษตรกรรายการที่ท่านจะได้พบความแปลกและแตกต่างที่ไม่เหมือนใครกับวิวัฒนาการทางการเกษตรที่ทุกวันนี้มีความก้าวหน้าไปมากๆในหลายๆด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเพาะปลูกการขยายพันธุ์การดูแลรักษาและการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในแวดวงเกษตรกรไทย คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับและผมจะมีเรื่องเล่าสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเล่าย่อๆนะครับแล้วจะให้คุณผู้ชมทายซะว่าวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับเรื่องเล่าก็มีอยู่ว่า กาละครั้งหนึ่งเนี่ย นานมาแล้วมีชายคนหนึ่งนะครับเขาทำนาแล้วต่อมาเนี่ยเขาก็ยกที่นาให้กับลูกชายสองคน ให้ลูกชายสองคนนี้ทำนา สองคนนี้ก็เป็นพี่น้องกันก็ทำนามาพอได้ข้าวมาปุ๊บเนี่ยก็จะต้องแบ่งข้าว กันคนละครึ่งนะฮะแต่ว่าคนที่เป็นพี่ชายเนี่ยเขาก็คิดเอ๊ะถ้าเกิดว่าแบ่งข้าวให้คนละครึ่งเนี่ยมันจะดีเลยเราเป็นพี่ชายเนี่ยจะต้องแบ่งข้าวให้น้องมากกว่าดีกว่านะเพราะว่าน้องเนี่ยเผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ มีข้าวไปขายจะได้มีเงินเยอะๆมีข้าวไว้กินเยอะๆเออพี่ชายก็เลยอยากจะแบ่งข้าวที่เก็บเกี่ยวได้เนี่ยให้น้องชายมากกว่าไอ้ครั้นจะเอาไปให้น้องชายแบ่งเยอะๆเลยก็กลัวว่าน้องชายจะไม่รับก็เลยคิดว่าเออ พอตอนดึกๆเนี่ยเดี๋ยวพอน้องชายหลับปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพี่ชายเนี่ยจะแอบเอาข้าวเนี่ยไปใส่ยุ้งของน้องชายตอนดึกๆให้นะครับอืมอันนี้เป็นความคิดของพี่ชายที่รักน้องชายนะครับและเป็นห่วงน้องชายส่วนอ่าส่วนส่วนนะครับส่วนฝั่งของน้องชายก็คิดอีกครับน้องชายก็คิดเอ๊ะ ไอเราเนี่ยตัวคนเดียวนะส่วนพี่ชายเนี่ยก็มีลูกมีเมียอยู่แล้วอะถ้าเกิดทำนาได้ข้าวมาปุ๊บมาแบ่งกันคนละครึ่งเนี่ย มันจะเหมาะเลยพี่ชายอ่ะจะต้องได้ข้าวมากกว่า น้องชายก็เป็นห่วงพี่ชายเหมือนกัน ก็คิดว่าเออถ้าจะเอาข้าวไปให้พี่ชายมากกว่าก็กลัวว่าพี่ชายจะไม่รับอีกก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวตอนดึกๆนะเดี๋ยวพอพี่ชายหลับปุ๊บเนี่ยน้องชายก็จะเอาข้าวเนี่ยแอบเอาไปใส่ยุ้งให้พี่ชายอ้าวต่างคนต่างคิดเหมือนกันนะฮะทำกันอย่างเงี้ยหลายหลายครั้งเลยนะฮะพี่ห่วงน้องน้องก็ห่วงพี่นะครับมีอยู่วันหนึ่งนะฮะทั้งคู่ต่างคนต่างจะเอาข้าวแอบมาให้กันนะฮะมาเดิน เจอกันพอดีระหว่างทางตอนตอนดึกๆนะฮะ โอ้โห พี่ชายก็จะแอบเอาข้าวมาให้น้องชายน้องชายก็จะแอบเอาข้าวมาใส่ยุ้งของพี่ชายมาเจอกันระหว่างทางพอดีเลยนะฮะแล้วก็มีชาวบ้านมาพบเจอก็เลย มีคำล่ำลือจากชาวบ้านว่าสองพี่น้องเนี่ยมีน้ำใจมากๆเลยนะฮะรักกันจริงๆห่วงใยกันมากๆเลยชาวบ้านก็เลยล่ำลือกันไปทั่วเลยว่าสองพี่น้องเนี่ยมีน้ำใจซึ่งกันและกันอย่างมากๆเลยก็เลย หลังจากนั้นก็เลยมีการ สร้างที่อนุสรณ์ตรงที่สองพี่น้องเนี่ยมาเจอกันกลางดึกตรงนั้นนะฮะโดยการสร้างวัดขึ้นมาในที่ตรงนั้นเลยนะฮะชื่อวัดว่าวัดสองพี่น้องนะครับอันนี้แค่เป็นเรื่องเล่าย่อๆนะฮะก็เลยตั้งชื่อว่าวัดสองพี่น้องนะครับอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับโอเคครับวันนี้ที่ผมมาจังหวัดชัยนาทก็เพื่อจะพาคุณผู้ชม มาชมสวนมะนาวนะครับจะดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนไปชมตัวอย่างของรายการแล้วกลับมาพบกับช่วงของสุดยอดเกษตรกรไทยกับสวนมะนาวที่จังหวัดชัยนาทนะครับอ่ะพักสักครู่ครับดูแลดินกับต้นมะนาวเนี่ยมันให้น้ำยังไงครับ
อ๋อให้น้ำนี่หมายความว่าถ้าเกิดว่าครบ สามเดือนแล้วสามเดือนนี้เรากัก กักเลยไม่ให้น้ำ
ได้เก็บมะนาวไปขายแล้วกี่ครั้งครับเนี่ย
ก็หลายครั้งแล้วครับส่วนมากนี่เดือนหนึ่งก็ แต่ ผมครับ
หลังจากที่ฉีดซูเปอร์นาโนไป ครั้งแรกเลยคุณลุงครับ มันเห็นความแตกต่างเนี่ยกี่วันครับ
ก็ประมาณเจ็ดวันครับ
ครับ
ก็ไปงงกันเหมือนผมนั่นแหละ ไปตะลึงเหมือนผมอะก็พอเขาหยดปุ๊บเนี่ยเห็นกับตาแล้ววิ่งวิ่งปุ๊บดูดซึมแป๊บเดียวครับ
<laughs> เห็นเลยนะอ่า